สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องของเรามีรถคันใหม่มาแนะนำนะคะ เป็นยี่ห้อ โตโยต้า ไมตี้เอ็ก แคป นะคะ คันนี้เป็นสีเขียวนะคะ สีสันรอบคันถือว่าสวยงามมากเลยนะคะ มีรอยขีดข่วนบ้างตามการใช้งานนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัย power นะคะ เครื่องแน่นๆเลยนะคะ น้ำไม่ดันนะคะ ความร้อนปกติ ขับทางไกลได้สบายเลยนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัย power นะคะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ภาษีปี 67 ภายในยังสวยสะอาดเลยนะคะ รถพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้ รถอยู่ที่จังหวัดพะเยานะคะ เจ้าของแจ้งว่ามีบริการจัดส่งด้วยนะคะ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 6⃣9⃣0⃣0⃣ บาทนะคะ สนใจโทรสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ 0⃣8⃣0⃣3⃣2⃣6⃣4⃣0⃣0⃣1 ค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ